มันร้องจนเสียงแหบแล้วอะ ฟังเสียงมันดูนะ
มันร่วน มันร่วนไปอย่างนี้
มาใส่เลยลูก โอ้ย <laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วย
เอาถุงดำไปไว้รวมกัน ใส่ถุงไว้
มันหลายต้นมั้งเนี่ย <coughs> ต้นเดียวแต่เขามัดรวบต้นไม้
ต้องแกะไหมพ่อ
ยังไม่ต้องแกะก็ได้ให้มันเป็นให้มันแข็ง
เดี๋ยวมันก็จะผุไปเองมันมั้ง เดี๋ยวมันก็ตากแดด
อันนี้น่าจะมะเขือแดง ไม่ใช่ อันนี้น่าจะมะเขือเปราะ อันนู้นมะเขือเปราะอันนี้นะมะเขือยาวนี่มะเขือแดง ไม่ใช่ละ ดูจากใบจากทรง เอาใส่เอาพับให้มันเป็นแบนแล้วก็ใส่ถุงไว้เป็นไว้ใช้
แอลแสนรู้
แม่ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิป
นานยัง
ถ่ายไปเรื่อยๆ มันตัดได้ไม่ใช่หรอ
ใช่
ฝนก็พรำ ฝนตก พรำพรำ
แดดออก
แดดออกด้วย พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนไม่รู้อะ แต่เมฆหลัว <laughs> นู่นมีพระอาทิตย์อยู่ในน้ำ
โอ้ย นี่ปวดขาข้างนึง
ก็ทำให้มันปวดอีกข้างนึงดิจะได้เท่ากัน
โอ้ย
ทะแยงเราในน้ำ ฝนเริ่มมาแล้วฝนมาแล้ว ฝนมาเยอะแล้ว
นี่คือการข่มดินไว้
เสร็จยัง
เพื่อที่ไม่ให้มันร้อน
แอวมาอีกแล้วแอว
ถ้าพูดถึงว่าปลูกเอาไว้กินเนี่ยแค่อย่างละต้นเนี่ยก็พอกินแล้ว ถ้ามันระเบื่อกินแล้วยังเหลือไปขายได้ถุงสองถุงเนี่ยรวมๆกันผัก
อืม
โอ้ยมันตก
ต้นหนึ่งบางทีมันก็เยอะนะ
อะไรอยู่อ๋อนก
กินไม่หมดเลยนะ เก็บไปแช่ตู้เย็นไว้ยังเหลืออีกเต็มอ่ะ
ทีนี้นั่นที่ทำให้เสียม